สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะจ๊ะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศนะจ๊ะเนาะก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้า นี่เราก็จะมาอัดคลิปนะพี่น้อง จ้ะ กินแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถ้าเรามีโทรศัพท์สองเครื่องก็ ตอนเช้าๆเราก็จะได้ถ่ายคลิปไว้ให้เนาะ พี่น้องตอนที่เขาเล่นเนาะพี่น้อง วิ่งเล่นกันจนทันจนทัน นี่เรามี โทรศัพท์ก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วพี่น้องเอ้ยดูหน่อยนะ ไปปั่นผ้าไว้เดี๋ยวก็จะไปเอาผ้ามาซักเอาผ้ามาตากกันพี่น้องเอ้ย เอ้า <laughs> โอ้ยหนอดื้อหลาย เนี่ยพี่น้อง ผ้าเยี่ยวเขาทั้งนั้นน่ะตากซักตากไว้ คงไม่ตกปล่อยๆหรอกวันนี้กลางวันคงไม่ตกหรอกเนาะพี่น้อง จังใดก็ขอแน่ตอนเดี๋ยวดิไปดิไปดินี่นี่เข้าห้องน้ำไปไปไป โน่นอะ ไปเลย เออห้องน้ำมีเข้าไม่เข้าพี่น้อง ไม่ย้อนดากปุ๊บปะนึงเอ้ยไปไปเลยเข้าห้องน้ำเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ห้องน้ำเราก็เก็บให้สะอาดเรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้เอากระมังมาล้างอะ กระบะทรายเขา เห็นไหมเนี่ย มีกระบะ ไม่ขึ้น ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ทรายก็เทให้เมื่อวานนี้เลยจ้ะพี่น้อง ถุงสุดท้ายแล้ว ก็จังใดบ้าน ป.รักแมวก็เปิดรับบริจาคเด้อจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนเนาะ รับบริจาคอาหารแมวทรายแมวนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนที่รักและเอ็นดูนะพี่น้องเนาะ แล้วเขาก็สิฝากปักหมุดที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้ะ พ่อๆแม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ พ่อๆแม่ๆ FC ในประเทศและก็ต่างประเทศนะจ๊ะพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวนะจ๊ะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะ ที่รักและเอ็นดูช่อง ป.รักแมว channel นะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามนำเด้อจ้ะพี่น้อง ช่อง ป.รักแมว channel แล้วก็ช่อง ป.รักแมวแฟมิลี่เนาะ ก็จั่งใดก็กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้ะเด้อ เมื่อเช้าพ่อเขาก็ทำความสะอาดไปแล้วเนี่ย นู่นน่ะ อยู่บนหลังตู้นะ วิ่งเล่นกัน นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็หาที่หลับที่นอนไปลี้นอน เจ้าดำปีออกข้างนอกยังไม่ออกเข้ามาเลยพี่น้อง ดำปีไปข้างนอก ยังไม่เข้ามาเลย นู่นน่ะช่วงบ่ายๆอาจจะวิ่งเข้ามา ไปดูที่พ่อเขา เมื่อเช้าเห็นพ่อเขาเก็บแล้วนะ ก็เก็บเกลี้ยงแล้วเนี่ย ไป จะออกข้างนอกมา มาเร็ว ไป เออ อะไรลูก อะไร โอ้ย หนูเป็นอะไรลูก หืม อืม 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 จ๋า โอ๊ย โอ๊ย จักเป็นหยัง จ๋า จ๋าลูก จ๋า จ๋าลูก โอ๊ย เป็นไรลูก เป็นไร จ๋า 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 โอ๊ย เดี๋ยวนี้ร้องเก่ง เออ จ๋า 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 จ้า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  นอนได้ลูกนอนจ้า จ๋าจ๋าจ๋า จ๋า โอ้ยพูดเก่งนะเนี่ย จ๋าลูกจ๋าเมื่อก่อนไม่ให้จับเลยพี่น้อง จ๋า จ๋าลูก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 จ๋า จ๋า เป็นอะไรเนาะเนาะ เสียวๆเหมือนกันเด้พี่น้องจับตั้งแต่ ตะเลดถอยเขาเตียว จ๋า นี่แหละพี่น้อง จ๋า จ๋าลูก จ๋าลูกจ๋า คนเก่ง จ๋า คนเก่งจังเลยคนเก่งจังเลย อ่ะคนเก่งจังเลยอย่าส้มฉุน อ่ะคนเก่งจังเลย จ๋าจ๋าอุ้ยเราก็เสียวๆเนาะมันไม่เคยให้จับเลยเด้พี่น้องจ๋า อ่ะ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  จ๋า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  อ่ะจ๋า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  จ๋า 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 เฮ้ยมื้อนี้เป็นจังไดเนาะมาแปลกแหวกแนวพี่น้องจ้าจ้าไปไปไปเดี๋ยวแม่จะไปเอาผ้ามาตาก จ้าเดี๋ยวแม่มาใหม่